สวัสดี คลิปนี้เราจะไปเที่ยว ghiblipark กัน ตอนแรกเราก็ว่าจะเดินทางไปด้วยรถไฟฟ้า แต่พอมาถึง nagoya Station เพื่อจะไปต่อสายสีเหลือง ก็พบว่าคนเป็นล้านเลยจ้า สู้ไม่ไหว แล้วเมื่อวานเห็นแวบๆว่ามีรถบัสตรงไปถึง ghiblipark ได้เลย งั้นเราไปขึ้นรถบัสกันดีกว่า เราก็เดินมาที่สถานีรถบัสเมเทสึ Bus Center อีกครั้ง มารอขึ้นรถบัสที่แพลตฟอร์มหมายเลข ยี่สิบสี่ จะจ่ายด้วย ไอ ซี card หรือซื้อตั๋วก็ได้เหมือนกันนะ นั่งตรงดิ่งไป สี่สิบ นาทีก็มาถึง ghiblipark แล้วจ้า โดย ghiblipark เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของ Expo สองพันห้า Aichi Commemorative Park นะ รถบัสก็จะพาเรามาจอดที่ North Entrance เราก็มองหา Elevator Tower แล้วก็เดินตรงไปเลยจ้า ทางเข้าอยู่ตรงนั้น โดยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของโซน Hill of Youth เจ้าหอคอยเนี่ยเราก็อาจจะเคยผ่านหูผ่านตาในเรื่อง Castle in the Sky แล้วก็ Howl Moving Castle นะ เราก็เดินตามมวลชนไปเพื่อลงลิฟต์ไปที่ชั้นหนึ่งเตรียมตัวเข้าสู่ park ที่ ghiblipark เนี่ยเขาก็จะปิดทุกวันอังคารนะ โดยเวลาทำการของเขาก็คือ สิบ โมงเช้าถึง ห้า โมงเย็น แต่บางช่วงเนี่ยก็อาจจะเปิดเร็วเป็นช่วง เก้า โมงหรือปิดช้าสัก สอง ทุ่ม สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็จองตั๋วได้ที่เว็บของเขาเลยในส่วนของการจองตั๋วเนี่ยนะก็ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้น
Yes.
โดยจะเปิดจองทุกวันที่ สิบ ของเดือน เวลาเที่ยงประเทศไทย เราสามารถจองล่วงหน้าได้ สอง เดือนเลยนะ ผ่านแอปพลิเคชัน Klook โดยตั๋วก็จะมี สอง แบบ แบบแรกคือพรีเมียมสามารถเข้าได้ทุกโซนเข้าบ้านตัวละครได้ทุกหลัง ราคาตั๋วผู้ใหญ่เริ่มต้นที่ เจ็ดพันสามร้อย เยน บอกเลยว่าการแข่งขันสูงมาก กดไม่ทันจ้า ส่วนตั๋วอีกอันซึ่งก็คือที่เรากดได้ก็คือแบบ standard จะสามารถเข้าได้แค่ สาม โซน ก็คือ Grand Warehouse Mononoke Village แล้วก็ Valley of Wishes ราคาก็ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งเลย เริ่มต้นที่ สามพันสามร้อย เยน ตอนที่ซื้อตั๋วเนี่ยเราก็ต้องเลือกรอบที่จะเข้า Grand Warehouse เลยนะ แต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดี เพราะเรายังสามารถไปซื้อตั๋วเพิ่มเพื่อเข้าบ้านตัวละครในโซนของ Valley of Wishes ได้ ได้แก่ Okino Residence จากเรื่อง Kiki Delivery ปราสาทพ่อมดอาว แล้วก็ The House of Wishes แต่ต้องไปต่อแถวซื้อตั๋วเองนะ ใครมาก่อนได้ก่อนจ้า สำหรับวันที่เรามาเนี่ย park ก็เปิด สิบ โมง และขณะนี้เวลา เก้าโมงสามสิบห้า นาที เราก็รีบพุ่งตัวไปต่อแถวซื้อตั๋วที่ Valley of Wishes ก่อน และนี่คือแถว
Oh my god.
คนจะเยอะไปไหน พอได้เข้าไปปุ๊บ เราก็รีบวิ่งตรงเข้าไปจนสุดโซนเลยจ้า ที่ขายตั๋วอยู่ในแถวปราสาทอาว ก็คือเจ้ารถปุ๊กปิ๊กสีฟ้านี่แหละ เราก็รีบไปต่อแถว และนั่นคือแถวคุณพระ โคตรลุ้นเลยอะจะได้ไหมเนี่ย และเราก็ได้จ้า เจ้าหน้าที่ก็จะมาแจกบัตรให้เราเลือกบ้านที่จะเข้า แล้วก็แจ้งจำนวนคนวิธีจ่ายเงิน หลังจากนั้นก็รออย่างใจเย็นได้เข้าแน่ เราก็ซื้อตั๋วปราสาทพ่อมดอาว แล้วก็โอคิโนเรสเดนนะ ซึ่งเต็มตั้งแต่ สิบโมงห้าสิบเจ็ดจ้ะและ Rozanance ก็คือผู้ชนะ เย้ หลังจากนั้นก็รีบวิ่งหูตูบไปที่โซน warehouse เพราะว่าจองรอบ สิบ โมงไว้ ตอนนี้ late มาชั่วโมงหนึ่งแล้วจ้า ตัวข้างหลังน่ารักจุงอยากได้ ก็คือถ้าใครจะวิ่งไปซื้อตั๋วแบบเราก่อนเนี่ย ก็ควรจะเผื่อเวลาจองรอบตั๋ว warehouse ไว้สัก สิบเอ็ด โมง เพราะว่าเขาห้ามเข้า late เกิน หนึ่ง ชั่วโมง แต่วันที่เราซื้อตั๋วเนี่ยมันเพิ่งมีกฎออกมาใหม่ ว่าเราสามารถไปซื้อตั๋วแยกเข้าบ้านตัวละครแต่ละหลังได้ ก็เลยเกือบมาไม่ทันเลยสำหรับโซน warehouse เนี่ยนะก็จะเป็นที่จัดแสดงผลงานของสตูดิโอจีบีทั้งหมด ตั้งแต่ห้องฉายภาพยนตร์ไปจนถึงนิทรรศการพิเศษเลย โดยเราก็ต้องเลือกรอบที่จะเข้ามาก่อน โดยเขาก็จะมีรอบทุกต้นชั่วโมง แล้วโซนเนี้ยก็คือเข้ามาได้แค่ครั้งเดียว ถ้าออกแล้วกลับเข้ามาไม่ได้นะจ๊ะ ว่าแต่แถวที่ยาวยืดนี่เขาทำอะไรกัน อ๋อ ถ่ายรูปกับเจ้า No Face นี่เอง เราเคยถ่ายที่ประเทศไทยละ ขอ bye แล้วกัน เมื่อเข้ามาด้านในสิ่งแรกที่คุณจะเจอก็คือ Central Stair เป็นบันไดกระเบื้องโมเสกที่ดีไซน์แปลกตาสีสันสดใสตั้งตระหง่านอยู่กลางโถงใต้ช่องแสงบนหลังคา ที่มีเรือบินขนาดยักษ์และใบพัดหมุนติ้วติ้วอยู่ด้านบน แค่เห็นสีสันต่างๆ นี่ Energy ก็มาละจ้ะสำหรับส่วนแรกที่เราจะไปก็คือตึกสีส้มแดง เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าคุณสามารถเข้าไปด้านในได้เลยนะ ถ้าจะเข้าไปถ่ายรูปเจ้า No Face เฉยๆ แต่ถ้าจะไปถ่ายรูปคู่เนี่ยก็คือต้องไปต่อแถวอันยาวยืดเมื่อกี้ ส่วนเราขอถ่ายรูปเฉยๆละกัน เพราะว่าเคยถ่ายด้วยกันมาแล้วตอนที่เขามาจัดนิทรรศการที่เมืองไทยสำหรับโซนนี้ก็จะเป็นการรวบรวมฉากต่างๆ จากการ์ตูนของสตูดิโอจีบีทั้งหมด สิบสี่ ฉาก สิบสาม เรื่อง ให้เราได้มาถ่ายรูป chit chat กับเหล่าบรรดาตัวละคร โซนนี้ก็เลยมีชื่อว่า Becoming Character in Memorable Ghibli Scene อุ๊ย ห้องนั้นมีเจ้าทานุกิ เดี๋ยวแวะไปเล่นด้วยนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในฉากของการ์ตูนเรื่อง Whisper of the Heart และใช่จ้ะ ผู้บ่าวคนนี้ก็คือพ่อหนุ่มเซจิ พระเอกของเรื่อง ได้เจอตัวเป็นๆแล้ว ไหนขอดูหน้าใกล้ๆหน่อย หล่อจุง เสียดายที่เรากดบัตรพรีเมียมไม่ได้ ก็เลยอดไปร้านขายของเก่าในโซน Hill of Youth แต่ก็ยังดีที่มีฉากนี้เป็นน้ำจิ้มให้เราได้ถ่ายรูป โอเค หิวใจแล้ว และสำหรับฉากต่อไปก็คือห้องที่อยู่ข้างๆ ที่เราเห็นเมื่อกี้นั่นแหละ และนี่ก็คือ หมู่บ้านทานุกิ เจ้าบรรดาเหล่าทานุกิทั้งหลายกำลังวางแผนรบกันอยู่ ไหนเราขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย โอ้ สวัสดีท่านผู้อาวุโส แผนนี้ดีทีเดียว ไป พร้อมรบแล้ว ด้วยความที่เราเนี่ยก็เป็นติ่งสตูดิโอจีบีเวลาที่เขามาจัดนิทรรศการที่ไทยเนี่ยเราก็ไปมันทุกรอบเลย ก็เลยพบว่ามีบางฉากเนี่ยที่เราเคยถ่ายมาแล้ว เลยขอดูอยู่ห่างๆ ไม่ไปต่อแถวแล้วกันนะ แต่ก็มีบางอันที่ไม่เคยเห็นนะจ๊ะ อย่างอันนี้เป็นต้นก็คือฉากจากเรื่อง Ocean Wave จบจากชั้นหนึ่งเราก็มาต่อที่ชั้นสอง บนชั้นสองเนี่ยก็จะมีฉากต่างๆ ที่เราไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน อันนี้ก็คือฉากจากเรื่อง Tales of Earthsea แล้วก็มีฉากนางโปเนียววิ่งข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาผู้ชาย ฉากจากเรื่อง Princess of Mononoke หรือว่าจะมาดูเครื่องบินจากเรื่อง The Wind Rises ไหน ขอไปดูด้วยคน แต่ว่าหนวดคุณลุงมันเย้ายวนใจ ดิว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 แบบนี้ก็ได้แหละไปไปฉากต่อไป ฉากต่อไปก็คือฉากจากเรื่อง When Marnie Was There เป็นไงท่าเป๊ะไหม และเมื่อถ่ายรูปที่ชั้นสองจนครบ เราก็ออกมาที่ด้านข้าง ตึกสีเขียวนี่ก็คือโรงหนังนะ ก็ขอเดินผ่านไปก่อนขอสำรวจซะหน่อย และอีกหนึ่งตัวละครสุดฮอตก็คือหุ่นยนต์จากเรื่องลาพิวต้า คนต่อแถวรอถ่ายรูปยาวยืดเลย
Hello.
เมื่อเราขึ้นบันไดมาแล้วเลี้ยวซ้าย ตรงนั้นเขามุงอะไรกันอยู่น่ะฮะ อ๋อ คุณป้ายูบาบาจากเรื่อง Spirited Away นี่เอง งานดีงานละเอียดทุกริ้วรอยเลยจ้า
Uh-oh.
ชอบห้องนี้ที่สุดเลยอะไปงานนิทรรศการจิบิทีไร ต้องโดนคุณป้ายูบาบาตกทุกที สีสันคุณป้านี่มันดีจริงๆ เดินย้อนกลับมาดูบรรยากาศหน้าโรงหนัง เขาก็จะมีการฉายหนังสั้นสิบเรื่องวนๆไปในแต่ละวัน แล้วก็เดินย้อนกลับลงมาที่ชั้นหนึ่งข้างๆห้องนิทรรศการ ก็จะเป็นห้องที่เหมือนกับโกดังเก็บของที่มีพวกตัวละครต่างๆ นี่ฉันเจอตัวโตโร่ตัวแรกและตัวเดียวที่นี่เลย สวัสดีโตโตโร่ ก็คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าห้องเนี้ยเขาตั้งใจจัดแสดงแบบนี้ หรือว่าเป็นการเอาของที่เคยแสดงที่อื่นมาสุ่มๆรวมกันไว้ แล้วเผอิญของมันดูดีก็เลยเอามาใช้โชว์ได้ มันก็ดีเหมือนกันนะ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เดินวนๆดูๆมันก็เพลินดีเหมือนกันนะ นั่นเห็นกางเกงในนางโปเนียวด้วยทำไมห้องนี้มีโปเนียวหลายตัวจัง แกเป็นลูกรักหรือ ฉันก็เลยถ่ายติดแกมาได้หลายรูปเลยเชอะแต่เดี๋ยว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 นั่นมันคุณแมวบารอนนี่นา และข้างๆก็คือปราสาทพ่อมดอาว โอเค มุมนี้ดีมากเลย เป็นการ์ตูนเรื่องโปรดของเราทั้งหมด และที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องบินเครื่องร่อนต่างๆ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสตูดิโอจิบิส่วนเจ้าตัวนี้ก็ร้อนเหลือเกิน และที่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็ยังมีอีกโซนหนึ่งที่น่าสยองขวัญสำหรับเราเป็นอันมาก นั่นก็คือฉากจากเรื่องอาริเอตี้เต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้เต็มไปหมดเลย แค่ดอกไม้ก็แย่แล้วนี่เป็นดอกไม้ยักษ์ไปอีก มันจะงับหัวเราแล้ว ฉันไม่ไหวแล้วฉันเดินลึกไปกว่านี้ไม่ได้ ขอไปส่องดูอย่างอื่นละกัน ในบ้านนี่มีอะไร ขอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ต่อแถวเข้าไป แถวก็คืออย่างยาวอย่างแออัด อันนี้ก็คือห้องของ อาร์ ดี เอ ตี้ เออมันก็สวยนะ แต่มันก็น่ากลัว มันล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ทั้งอยู่บนหลังคาบนเพดาน โอ้ยไม่ไหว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 แล้ว ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ โอเค รอดแล้ว ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ และในห้องสีน้ำเงินอันนี้ก็คือนิทรรศการแสดงภาพอาหารในการ์ตูนของสตูดิโอจิบิสำหรับในโซนนี้เขาก็ห้ามถ่ายรูปนะ แต่ที่พีคมากก็คือเรากะว่าเดี๋ยวจะเดินกลับมาเข้า แต่เราดันลืม ต้องได้กลับมาซ่อมอีกรอบแน่ๆเลยร้องไห้ และระหว่างทางที่เดินเนี่ยก็จะมีฉากในการ์ตูนต่างๆ ปรากฏอยู่เรื่อยๆ ก็คือใช้พื้นที่ทุกอย่างอย่างคุ้มค่ามาก อย่างตรงนี้ก็คือเป็นช่องที่อยู่ใต้บันไดอะนะ ใช้พื้นที่คุ้มเนอะ มันดูดีมากเลยอะขอเข้าไปนั่งพักนั่งโพสอย่างชิคๆซะหน่อย เป็นไง ฉันดูชิคมากไหมอิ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 เดินวนทางซ้ายจนครบถ้วน เราก็กลับมาอยู่ที่เดิม แถวคิวคุณโนเฟสก็ยังยาวไม่มีแผ่ว สู้มากทุกคน ส่วนเราก็ยังขอผ่านอยู่ไม่มีความพยายาม จากโถงเนี่ยเราก็จะเห็นตึกใน warehouse ครบทุกตึกเลย เราไปมาแล้วสองกำลังจะไปตึกน้ำเงินอันที่สามสำหรับที่ด้านนอกนู้นก็จะมีม้าโยก และก็คาเฟ่ที่มีอาหารต่างๆ ส่วนทางนี้มีพ่อครัวอยู่ทำอะไรกินน่ะ พ่อครัวไม่ยอมตอบ เราก็ไปต่อละกัน แล้วเจ้านกสีชมพูนี่คือใครจากเรื่องอะไร ฉันจำไม่ได้ งั้นฉันปล่อยผ่าน เดินขึ้นไปชั้นสองดีกว่าสำหรับตรงโซนนี้ก็มีชื่อว่ามินามิมาชิ เป็นถนนช้อปปิ้งที่จะทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปในอดีต เห็นแล้วก็อดถ่ายรูปไม่ได้ เพราะว่าสีสันมันสดใส ถนนนี้ก็จะมีร้านค้ามากมายทั้งร้านหนังสือร้านโมเดลร้านลูกอม ส่วนเราตอนนี้ก็คือน้ำตาลตกหิวมาก ก็เลยมาโผล่ที่ร้านนม ได้เค้กถั่วหวานมาหนึ่งอันค่อยยังชั่ว และก็แวะไปช้อปปิ้งร้านฝั่งตรงข้าม หลังจากนั้นเราก็หลุดออกมาจากโซน warehouse เลยจ้ะ ตรงนี้ก็คือโซน Hill of Youth ที่เราเข้าไม่ได้ มีเงินแต่ไม่มีบัตร จากตรงที่เรายืนอยู่เมื่อกี้คือ Hill of Youth ฝั่งกันโน้นก็คือ Valley of Wishes แต่ละโซนเนี่ยก็อยู่ห่างกันพอสมควร เราก็เดินตากแดดพอเกรียมๆ สนามเด็กเล่นนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่อง The Cat Return สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ส่วนข้างๆ ก็เป็นที่ขึ้นรถบัสแมว น่ารักจังเลย แต่เราไม่รู้จะนั่งไปไหน ก็เดินชมวิวไปละกัน วิวฝั่งกระโน้นก็ดูดีดูดี ส่วนตรงนี้เราก็ได้เจอกับประตูบานใหญ่ เขาบอกว่าเป็นประตูสองชั้นจากร้านอาหารเก่าในเมือง nagoya ที่ได้รับการย้ายมาที่นี่พร้อมทั้งบูรณะใหม่อีกต่างหากส่วนรูปปั้นอันนี้ก็น่าคุ้นๆ
เออ
จิบิแทรกซึมอยู่ในทุกอณูจริงๆ และขณะนี้เวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้ว เราได้มาถึง Valley of Wishes ซึ่งเป็นโซนที่เราอยากมาที่สุดสำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนเดียวใน Ghibli Park เลยนะ ที่เราจะเข้าออกกี่ครั้งก็ได้ โดยที่เขาจะปั๊ม Invisible Stamp บนข้อมือของเรา และบ้านหลังแรกที่เราเข้ามาเจอก็คือ The House of Wishes จากเรื่อง Earwig ที่เราไม่อิน เราก็เลยไม่ได้ซื้อบัตร ถ่ายรูปด้านนอกแล้วเดินต่อเข้าไปเลยจ้ะสำหรับในโซนนี้ก็จะมีบ้านอีกหลาย ๆ หลังที่เราสามารถเดินเข้าเดินออกได้ โดยไม่ต้องซื้อบัตร อย่างบ้านนี้ก็จะมีชื่อว่า Tower of Aviator หอคอยแห่งนักบิน เพราะว่าการ์ตูนของ จี บี เนี่ยบินเก่งมาก บ้านนี้ก็เลยเป็นการจำลองบ้านของเด็กที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะบินทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ส่วนเราแก่และเดินเอาแล้วกัน จะบอกว่าตอนนี้เดินด้วยความงุนงงไม่มี map ใด ๆ ในหัวทั้งนั้น เห็นอะไรก็เข้าเห็นบันไดก็ขึ้นไปก่อน อุ๊ย ตรงนั้นปราสาทพ่อมดอาวนี่นะ และไม่ว่าเราจะมาจาก Tower of Aviator หรือเดินขึ้นบันไดมาแบบเรา หรือโผล่ขึ้นมาจากปล่อง เราก็จะมาอยู่ที่เดียวกัน ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นจุดชมวิวมุมสูงของ Valley of Wishes เราสามารถเห็นทุกอย่างจากมุมสูงในหมู่บ้านได้จากตรงนี้ ส่วนที่ปั่นรัวกันอยู่นี่ก็คือเครื่องเล่น Flying Machine แต่ตอนนี้เราขอไปเยี่ยมชมปราสาทของพ่อมดอาวสกอนและนี่คือบัตรที่ฉันได้มา รู้สึกชนะมากๆ รู้สึกได้เข้าโซนที่เราอยากเข้าด้วยราคาย่อมเยายังไงไม่รู้อะดีดีต่อแถวด้วยความตื่นเต้น ส่วนฉันก็ขอถ่ายภาพคู่กับปราสาทอย่างใกล้ชิด ถึงคิวของเราแล้ ว แต่ด้านในเขาห้ามถ่ายรูปนะ แต่อยากบอกว่าด้านในอ่ะเลิศมากประทับใจมากสำหรับคนที่อินการ์ตูนอ่ะยังไงก็ต้องเข้า ส่วนการขายบัตรเนี่ยเขาก็จะมีรอบเช้ารอบหนึ่งแล้วก็รอบประมาณบ่ายสองอีกรอบหนึ่งสู้ๆนะทุกคน ส่วนเราก็ไม่เป็นอันทำอะไรอ่ะยืนชื่นชมปราสาทจากทุกมุมมองอย่างปลื้มปริ่ม แล้วก็ไปต่อที่โอคิโนะเรสซิเดนต์จากการ์ตูนเรื่องกิกิเดลิเวอรี่เซอร์วิสด้านในก็เลิศๆแต่เขาก็ห้ามถ่ายรูปเหมือนกัน ส่วนด้านนอกก็มีแม่มดน้อยกำลังขี่ไม้กวาดอยู่ ย้อนกลับมาที่หน้าปราสาทพ่อมดอาวอีกที ตัวปราสาทก็จะมีการเคลื่อนไหวพ่นควันอยู่เป็นระยะระยะ ตอนนี้ก็คือเรามาต่อแถวถ่ายรูปกับเจ้าหัวผักกาด love มาก มีความสุขมาก รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นโซฟี ยืนตากแดดหน้าดำอยู่สักพัก ก็ถึงคิวของเราแล้ว สวัสดีเจ้าหัวผักกาด การได้มาถ่ายรูปกับเจ้าหัวผักกาดที่หน้าปราสาทพ่อมดอาวนี้ก็คือนิพพานเลยทีเดียว Rozanance ฟินมากจ้า หมดเวลาของแกแล้ว ลงไปให้คนอื่นเขาถ่ายบ้าง
Goodbye.
นั่นมันเจ้าแมวจีจี้นี่นา และนี่ก็คือร้านเบเกอรี่จากเรื่องกิกกี้เดลิเวอรี่สำหรับที่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าจริงๆเลยนะ มีขนมปังให้เราเลือกซื้อมากมาย และเมื่อเราเดินไปที่สวนหลังบ้านขึ้นบันไดไปชั้นสองก็จะได้เจอกับห้องใต้หลังคาของกิกกี้ ข้างๆร้านเบเกอรี่ก็จะเป็นร้านขายหมวกของโซฟี เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด ตอนนี้ก็ถึงเวลาช้อปปิ้งแล้วจ้ะ ยังเหลืออีกหนึ่งโซนที่เรายังไม่ได้ไป นั่นก็คือโมโนโนเกะวิลเลจก็เดินเข้ามาจากทางสนามเด็กเล่นของ The Cat Return นะนะ เดินตรงเข้ามาด้านในอย่างนี้นะจ๊ะ ก็จะมาถึงหน้าทางเข้าที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากหลายสีสันสำหรับโซนเนี้ยก็จะเป็นโซนแบบ outdoor เขาก็จะมีเวิร์กช็อปให้เราลองเล่น เช่นการทำขนมโกเฮโมจิย่างถ่านอะไรแบบเนี้ย ส่วนเราก็ขอแวะเข้ามาถ่ายรูปกับเจ้าสัตว์ประหลาด สองตัวนี้หน่อย นี่คือ Demon Spirit ที่ตกแต่งด้วยหินและกระเบื้องหลากสี ส่วนเจ้าหมูป่านี่ก็คือสไลเดอร์ลอร์ดโอโคโต แต่เราเล่นไม่ได้นะ โตเกิน ไปดีกว่าคำว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอนี่มันจริงว่ะ การที่เรากดบัตร standard ได้เนี่ย ถึงมันจะทำให้เราไม่ได้ไปโซนโตโตโร่กับโซน Hill of Youth แต่เราว่ามันก็เหมาะสมกับเวลาที่เรามีมากเลย เพราะว่า ghiblipark เนี่ยมาวันเดียวเก็บไม่หมดจริง ๆ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาก็คือได้เข้าทุกอย่างที่อยากเข้าในราคาย่อมเยา ไว้มีโอกาสค่อยมาเก็บที่เหลือนะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับสู่สถานี nagoya เพื่อไปขึ้นรถบัส เราจะไปโทยาม่ากัน รอบรถห้าโมงสิบเวลากำลังดี ระหว่างนี้ก็หาอะไรรองท้องไปก่อน มารอรถอยู่ที่แพลตฟอร์มหมายเลขหก ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเมเทสึบัสเนี่ยจะเป็นพระเอกในการเดินทางเที่ยว nagoya ของเราในรอบนี้ จริงๆ เราก็ซื้อ เจ อาร์ Alpine Pass มานะ ซึ่งมันก็สามารถเดินทางไปโทยาม่าได้เหมือนกัน แต่พอดีว่ารอบเวลามันไม่ได้ เราก็เลยมาอาศัยนั่งรถบัสเอาดีกว่า ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบ สี่ ชั่วโมงเหมือนกัน นั่งมาได้ครึ่งทาง เขาก็มีจอดพักรถด้วย แต่นั่นอะไร นั่นมันภูเขาหิมะนี่นา นี่ขนาดเรายังไปไม่ถึงโทยาม่าเลยนะ วิวที่เห็นนี่ก็เป็นเพียงน้ำจิ้มเท่านั้น แต่ตอนนี้ขอชาร์จโทรศัพท์และชาร์จพลังชีวิตของตัวเองก่อน เวลาสองทุ่มสี่สิบเรามาถึงสถานีโทยาม่าแล้วจ้ารถก็จะจอดแถวๆหน้าสถานีเลย โรงแรมเราก็อยู่แถวๆสถานีนี่แหละ ไปเดินตามหาโรงแรมก่อน ระหว่างทางก็มีแมวมาชวนให้ไปร้องคาราโอเกะ แต่มันดึกแล้วเว้ยไม่ไหว ขอไปหาโรงแรมก่อน และหลังจากเดินวนหลงๆอยู่เล็กน้อย เราก็มาถึงโรงแรมของเราจนได้ โรงแรมของเรามีชื่อว่า Hotel Route Inn Toyama Ekime ข้างในก็คือดูหรูหราไฮโซมาก มีเจ้าแกะนี่เป็นสัญลักษณ์ประจำโรงแรม ในห้องก็คือดีมาก มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครัน แล้วห้องก็ดูสะอาดสะอ้านน่านอน การจองโรงแรมของเราในรอบนี้นี่มันช่างดีจริงๆ และตอนนี้เราก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนก่อน หลังจากใช้ชีวิตอย่างหนักหน่วงมาทั้งวัน เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ที่โทยาม่าบาย